วันนี้มาทำกับข้าวทำให้ลูกสาวกินกับคุณพ่อ เอาไข่ต้มไว้ในหม้อ เดี๋ยวคุณพ่อจะทำกับข้าว วันนี้มีผักกาดขาวผัดให้ลูกสาวกินอร่อยดี วันนี้ของดกินรีเพราะเมื่อคืนนี้ท้องเสียอย่างหนัก วันนี้ขอกินผัดผักกินกับลูกรักให้ท้องหายดี หายแล้วเดี๋ยวค่อยจัดรีน่าจะเย็นนี้ผัดเผ็ดปลาไหล ทำคลิปลงเสร็จตอนไหนจะลงไฮไลท์ขอบคุณ FC โย่เดี๋ยววันนี้จะทำผัดเผ็ดปลาไหล ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจัดให้ไว ตอนนี้ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย